สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้สิพามาเบิ่งดอกไม้เด้อจ้ะ จักกะชื่อต้นอิหยังดอก แต่ว่าออกดอกงามเต็มเลย อยู่กลางหมู่บ้านนี่ล่ะ เบิ่งดูพู้นน่ะ เป็นแถวเลย สองแถว ด้านหลังก็มีอีก ดอกงามงาม สีขาว เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่งดอกมัน มองบ่เห็นไกลๆเนาะ ดอกเป็นปุ่มเป็นปุ่มน่ะ สีขาว งาม กำลังบานช่วงนี้ งามคัก เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆมันจะเห็นบ่ แดดบ่ค่อยมีมื้อนี้ นั่นน่ะมันเป็นปุ่มๆจั่งซี้ มองบ่ชัดบ่ค่อยมีแดดมื้อนี้ สองฝั่งนั่นต้นไม้ก็เป็นหญ้าเดะเขาปลูกหญ้างามงาม บ้านฝรั่งเขาเฮ็ดถนนงาม อันนี้เป็นถนนจักรยานกับคนย่างจ้ะ ข้างๆก็เป็น เป็นโบสถ์ด้วยนะ โบสถ์ใหญ่ของพวกนับถือศาสนาเคร่งครัด เบิ่งดูแถวยาวขนาด เดี๋ยวจะให้เบิ่งดอกนี้มันอยู่ต่ำๆเด้อ ดูดอกมัน อันนี้อยู่ต่ำๆ เห็นชัดบ่ เป็นช่อเป็นช่อเนาะ คล้ายๆดอกมะลิ คล้ายๆดอกมะลิ แต่บ่แม่น คุณน่ะสะออน อันนี้ช่อต่ำ ช่อต่ำๆเดี๋ยวถ่ายเบิ่ง งามคักแล้วก็หลายพร้อม เดี๋ยวพาย่างกลับไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ คนหนาอ้วนๆกลมๆเด้อเนี่ย นี่อีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้ะบ่หลายคือฝั่งนั้นดอก อันนี้มีแถวเดียว เดี๋ยวสิให้เบิ่งบ้านนกเด้อจ้ะ เห็นบ่ไม้ที่เขายกหลังน้อยๆอยู่เทิงต้นไม้น่ะไว้ให้นกเขาไปอยู่ด้วยน่ะ พวกฝรั่งเขามักสัตว์ดูมีเกือบแทบทุกต้นเลยเด้อนะเห็นบ่เบิ่งทางเขา ทางคนย่างเด้นี่ ทางคนย่างกับทางจักรยานถีบได้สะอาดหูสะอาดตาเนาะเดี๋ยวคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to.